สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูทีมงานเอ็มระเบิดมาถึงแล้ว มาดูสไลด์คันใหม่กันหน่อย เพิ่งมาถึงไงเนี่ย รถเสียเป๋ง สวยๆเลย พี่ทองเอ สามคัน ตรงนี้รถคอก นี่ดาวรุ่งโรจน์อีกสองคันครับ ดาวรุ่งโรจน์ก็มา เอฟ แอล หนึ่ง เอ สิบสองล้อโดนพัก ทีมงานดาวรุ่งโรจน์นะจ๊ะ แมวช่างโจ้ต่อกระบะสวยๆเลยครับ สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินตัดกับชุดแต่งสแตนเลสสวัสดีครับ สวยๆเลย เฮ้ยครอบแคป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  แม่สวยเว้ย งามจัด สวัสดีครับ พี เอ็ม พี เอ็ม นี่สไลด์ครับ เอ๊ะมาดู รถพี่รถเสชาก่อน รถเสชานี่เป็นเสียงเดินหอบ ห้าสูบคันเนี้ย โอ้ย อันนี้สนามระยะสองร้อยหนึ่งเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรันสำหรับรถดัมโดยเฉพาะเลยนะรถดัมก็วิ่งตรงนี้ ดัมสิบล้อนะไม่ใช่ดัมแบบหกล้ออะไรแบบประมาณนี้นะ สิบล้อนี่น้ำหนักตัวเขาเยอะในแท็กเมืองก็ เขารับได้แค่ประมาณเจ็ดตันสูงสุดเลยแม็กเลย เคลียร์ที่เคลียร์ที่ เสียงอะไรโคตรเล้าอะเสียงอันนี้ เสียงชาขี้ไก่ซิ่ง โอ้ย อุ้ย เสียงนี่พอกระบะเลยเสียง ต่อมา นี่เลยเจ้าสำนักครับ ชอบเลเซอร์ข้างๆเนี่ย ท่อคู่ท่อคู่ เท่จัด อืม นี่ครับมารีวิวกันหน่อย นะ
เดี๋ยวไปผมดีได้ป่ะ ได้ได้ได้ ได้
อันนี้จะจัดที่จอกันนะ
คิดอย่างนี้เลย ชาวเรา
นี่ครับมาดูกันนะ ไปต่อสไลด์มานี่โอ้โหดูผิดตาเลยนะ โอ้ท่อคู่กี่นิ้ววะเนี่ย สี่นิ้วครึ่งวะเนี่ย ท่อคู่ออกหลังเก่งเลยครับ นี่ ไฟตรงนี้ตองเจนะ โกอิโตะนะครับของแท้เลยนี่ แบบใส ตัดสไลด์ครับ ก็ต่อยาวเลยเนาะก็ปกติจะใช้วิ่งหกล้อด้วยนะครับ วิ่งหกล้อก็งานที่อู่ด้วยอะไรด้วยเนาะ อยากให้รู้กันว่าพี่เอ็มนี่แกก็ทำอู่ เอ่อ จัดห้องเครื่องนะ เวลาบางทีก็ต้องแบบใช้วิ่งส่งลูกค้าเงี้ย แม็กลายเทพเลยนี่ Made in Japan เอาโค ครอบดุมปลาแมน ครอบน็อตญี่ปุ่นนะครับ เออบางคนสำล้อนะ บางคนเลดบางคนเลด ทรงญี่ปุ่นเลยอ่ะเนี่ยลงมาล่างเยอะหน่อย ใช้เฉพาะในสนามแข่งเท่านั้นแหมยัง สุดจัดเลยอ่ะ ห้าสูบห้าสูบ เจ ศูนย์ เจ็ด อี ตัวแรง สามร้อยสามร้อย โอ้ย ลั่นดีจริงๆ เนี่ย เราค่าครับ ไฟดาว สีฟ้าเลยนี่ เอ็มติดระเบิด slide on เลเซอร์สวยมากอะตรงเนี้ย แวบเลย เนี่ย อืม จอดเรียงกันเลย โอ้แม็ก ที่แกนี่โอ้สวยเว้ย ล้อแม็กสวยอะ มันหล่อจริงๆอะไรนี้นะ ราคาแรงด้วยนะสวยตามราคาเลยสวัสดีครับ แล้วก็อันนี้ฝั่งฝั่งขวานะครับ นี่ นี่เลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้นิ้วแน่เนี่ยมันมันสี่นิ้วครึ่งจริงหรือเปล่าเนี่ยมันมันใหญ่จังวะ นี่ครับ หก เอช เค หนึ่ง สวยนะโลโก้เนี่ย นี่ แล้วก็อันนี้ถังลมเอ่อช่างเล็กนะครับ ถังลมชุดสี่ถังเรียงนะ นี่ หม้อลมก็ไปอยู่ในร่องกระสีนู่น ขยับขยับ จากที่จอดใหม่ โอเค อืม เดี๋ยวประมาณนี้นะ สอดท้ายเข้าไป มันคลีนนะดูไงไม่เบื่อจริงๆ สีขาว ตัดกับแบบของแต่งโครเมียมเงี้ย นี่ครับทีมไฟท้ายโกอิโตะด้วยนี่ตองเจ บั้นท้ายก็ประมาณนี้ครับ ต่อยาวออกมา โอ้ โอ้ยเสียงด้วย เหมือนกระบะเลยอะ โอ้ คันนี้นี่ทำหนักเอาเรื่องเลยเนี่ย จูนมาหนักเลย แน่นอนแน่นอนนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการชมและการติดตามไว้เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ